สวัสดีครับ ผมนักเรียนเดินเรือยศรันบุรพรหัสประจำตัวนักเรียน ศูนย์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด ครับ วันนี้ผมอยู่ที่เรือวิสุทธาครครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับ อุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้านะครับ หรือเครื่อง GENERATOR ครับ ไปดูกันเลยนะครับครับ
ในเรือสินค้าปัจจุบันนี้ใช้ระบบไฟฟ้ากระแสสลับ ทั้งแบบสามเฟสและแบบหนึ่งเฟส ซึ่งมีทั้งแบบ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ สามเฟส สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งเฟส กับแบบ สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์ สามเฟส และ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ หนึ่งเฟส ซึ่งระบบไฟฟ้าในเรือก็จะแบ่งเป็น ระบบหลักสองระบบและระบบฉุกเฉินหนึ่งระบบคือ ระบบไฟฟ้ากำลัง ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบไฟฟ้าฉุกเฉิน ระบบการแจกจ่ายกระแสไฟฟ้าภายในเรือ ทั้งในระบบส่วนไฟฟ้ากำลัง ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบไฟฟ้าฉุกเฉิน จะสามารถแบ่งใช้กระแสไฟฟ้าในเรือสินค้าได้สามส่วนสำคัญคือ หนึ่ง ส่วนที่ใช้ไฟ เอ ซี สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์ ซึ่งได้จากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าโดยตรง สอง ส่วนที่ใช้ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ซึ่งได้จากการแปลงไฟ เอ ซี สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์ โดยใช้หม้อแปลงไฟฟ้า สาม ส่วนที่ใช้ไฟ เอ ซี หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ หรือแบตเตอรี่ จะใช้กับวงจรควบคุมอะลาร์มต่างๆ โดยทั่วไปในส่วนของระบบไฟฟ้ากำลัง จะใช้กับพวก Auxiliary Machinery เช่นพวกปั๊มต่างๆ ที่อยู่ภายในห้องเครื่อง หรือ อุปกรณ์ที่อยู่ในรายการของแผง Main Switchboard และอุปกรณ์การทำงานต่างๆภายในเรือสินค้า ที่ใช้ไฟฟ้า สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์ ซึ่งเป็นไฟฟ้ากระแสสลับที่ได้จากเครื่องกำเนิดไฟฟ้า แต่มีอุปกรณ์บางชนิดที่ใช้ไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ซึ่งทั่วไปแล้วจะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกที่ใช้ในชีวิตประจำวัน รวมไปถึง หลอดไฟส่องแสงสว่างภายในเรือ ในชั้นต่างๆของเรือ และรวมไปถึง อุปกรณ์ safety บนเรือ เช่น Watertight Door ที่ต้องใช้ปั๊มในการขับไฮดรอลิกเพื่อปิดประตู กันน้ำ และรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ไฟฟ้าบนเรือ ส่วนนี้ก็จะเป็นแผง control เครื่องกำเนิดไฟฟ้า โดยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจะแบ่งเป็นสองส่วนหลักใหญ่ๆก็คือ ส่วนเครื่องยนต์และส่วน อัลเทอร์เนเตอร์ ที่เป็นส่วนไว้ใช้สำหรับปั่นไฟ วิธีการสตาร์ทก็จะใช้มอเตอร์สตาร์ทในการสตาร์ทเครื่องไฟ โดยใช้ไฟสตาร์ทจากแบตเตอรี่ที่อยู่บนเรือที่ชาร์จเอาไว้ตลอดเวลา หลังจากสตาร์ทเครื่อง GENERATOR เราก็จะเช็คเกจหรืออุณหภูมิของเครื่องว่ามีอุณหภูมิที่ปกติหรือผิดปกติอย่างไรบ้าง เพื่อได้แก้ไขเหตุการณ์ได้อย่างถูกต้อง หลังจากสตาร์ทเครื่องไฟแล้ว เราก็จะทำการขนานเครื่องไฟโดยใช้ระบบซินโครไนซ์เป็นการขนานเครื่องไฟเข้าด้วยกันระหว่างเครื่องที่หนึ่งและเครื่องที่สอง หลังจากทำการขนานเครื่องไฟเสร็จแล้ว เราก็จะทำการแชร์โหลดเครื่องไฟทั้งสองเครื่องให้โหลดเท่ากัน เพื่อลดภาระโหลดของเครื่องที่มีกระแสสูงกว่า วันนี้ผมได้แนะนำเกี่ยวกับเครื่องปั่นไฟหรือ GENERATOR เบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาต่อไป หากผิดพลาดประการใดกระผมขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ